นายมนัสพงศ์อายุ 69 ปี เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกวรวิทย์สุวิลา ร้อยเวรคดีอาญาสภ.เมืองอุดรธานีว่าลูกชายได้สั่งซื้อโทรศัพท์ iPhone 7 มือ 2 เพื่อเอามาให้หลานไว้เรียนออนไลน์ ในช่วงโควิดเป็นเงินมูลค่า 3,500 บาท ซึ่งได้มีการจ่ายเงินไปเป็นที่เรียบร้อย จนเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ ได้มีบริษัทส่งของนำสินค้ามาส่งที่บ้าน ตนก็เซ็นรับไว้ แต่เมื่อเปิดกล่องออกมาปรากฏว่าไม่มีโทรศัพท์ iPhone แต่อย่างใด กลายเป็นว่ามีเคสโทรศัพท์เก่าๆส่งมาแทน ตนจึงโทรศัพท์หาลูกชาย ทางลูกชายก็ยืนยันว่าได้โอนเงินค่าสินค้าไปแล้ว เป็นเงิน 3,500 บาท ตนกลัวว่าลูกชายจะถูกหลอกจึงได้มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน เพื่อให้ทางตำรวจช่วยติดตามเงินที่โอนไปคืนมาให้ด้วยค่ะ
ลูกชายผมเป็นคนสั่ง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาสั่งให้หลาน
สั่งอะไรพี่
สั่งโทรศัพท์ iPhone 7
iPhone 7 ราคา
3,000 บาท มือสอง
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเมื่อวานมันก็มาส่ง
วันก่อน
ไอ้พวก
วันก่อนจ่ายเงินส่งเงิน
นั่นมาส่ง
โอนเงิน
มันก็ปิดหน้าปิดตานี่แหละ
พัสดุ
มาส่งปั๊บมาส่งพัสดุจ่ายเงินแล้วผมก็รับมาใช่ไหมเอามันเป็นเบาๆมันทำไมถึงเบา ก็แล้วไปหลานก็เลยมา ดึงจากมือไปเปิดเลยเขาดีใจ พอเปิดออกมาเห็นแบบนี้ว่าเขาหน้าเสียโอ้น่าสงสารหลานเขาอยู่ป.6
อืม อืม
เปิดออกมาอ้าวผมก็เลยโทรหาลูกลูกอยู่เชียงใหม่ พอลูกโอนเงินให้เขาตั้งแต่วันก่อน
ได้ของเมื่อวาน
เขาบอกไอ้ส่งของเนี่ย บอกว่าให้เขาโอนเงินมาให้ก่อนถึงเอาของไปส่งบอกงี้
มันเหมือนอันนั้นกันไหม
นี่คือรายละเอียดผมโทรคุยกับลูกชายเมื่อวานนี่โทร
อืม
นั่นรายละเอียด
ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้
มันเอื้อกันไหม
ครับ
คนส่งกับคน
แล้วสั่งอะไรทำไมเป็นอย่างนี้
หลังจากที่ลูกชายบอกว่าสั่งโทรศัพท์ให้พี่แล้ว
ให้หลาน
แล้วเรา สั่งให้หลานแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับมันเป็นแบบนี้
ครับเป็นแบบนี้
พี่รู้สึกยังไง
ก็สงสารหลานแล้วก็เสียใจแล้วก็ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย มันทำได้ยังไง อยากเอากำจัดไอ้พวกนี้แหละ
อยากฝากอะไรถึงหน่วยงานของรัฐพี่
ไม่ได้ ก็อยากให้ดูแลในเรื่องสวัสดิการสวัสดิภาพของประชาชน การ
มันมีหมายเลขที่ให้
อืม
ซื้อของการ
โอนเงินอยู่นะ หมายเลขโอนเงินก็มี
ลักษณะอย่างนี้เนี่ย
อืม
อยากให้เอาใจใส่เป็นพิเศษเพราะว่ามิจฉาชีพพวกนี้เนี่ย มันย่ามใจมาก นี่มูลค่า 3,000 ส่งเงินไปแล้ว นี่ได้ของเก่าๆเน่าๆ 3,000 ได้อันนี้เนี่ย เอามากเลย
ให้ฟรีก็ไม่เอาวะที
ให้ฟรีก็ไม่เอาเพราะอยู่บ้านเยอะแยะของ
อืม
ลูกของหลานใหม่ก็นี่
อืม
นี่แหละ 3,000